ขอบคุณที่เข้ามากดติดตามและกดกระดิ่งนะคะ สวัสดีค่ะ มาพบกับกบอีกแล้วนะคะ มาค่ะมาค่ะมาเข้าครัวด้วยกันกับกบนะคะ วันนี้กบจะมาชวนทำผัดถั่วงอกเต้าหู้หมูสับนะคะ เพื่อนๆมาค่ะ มาดูกันนะคะว่ากบมีอะไรบ้างนะคะ นี่คือถั่วงอกที่กบมีนะคะ กบก็จะใส่แครอทนิดหน่อย แล้วก็กระเทียมสับนะคะ อันนี้ต้นหอม ต้นหอมของกบหมดแล้วเหลือเท่าที่เท่านี้จริงๆ <laughs> ก็เลยแบบว่าไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ หมูบดค่ะ อันนี้เป็นเต้าหู้นะคะ แล้วก็เครื่องปรุงก็จะมีน้ำมันหอยซีอิ๊วขาว ฝาเขียว คนอร์ น้ำตาลนิดหน่อย แล้วก็พริกไทยป่นนะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ แล้วก็น้ำมันนะคะ โอเค เราไปเริ่มกันเลยค่ะ ใส่กระเทียมลงไปเลยค่ะ แล้วกบขออนุญาตเปิดพัดลมนะคะ เป็นเมนูไม่หนักท้องนะคะเพื่อนๆ ก็ทานสบายๆเลยนะคะ เมนูนี้เนาะ ใส่เนื้อหมูบดลงไปเลยค่ะ ใส่เต้าหู้ลงไปเลยค่ะ ใส่แครอทลงไปเลยนะคะ กบใส่แครอทตัดสีสันนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าดูแล้วเหมือนจะมีความแค่เป็นแค่สีขาวเนาะ กับถั่วงอก เต้าหู้ก็สีขาว ถั่วงอกก็สีขาว กบก็เลย ใช้แครอทตัดสีนะคะ มาปรุงกันเลยนะคะ ใส่น้ำมันหอยลงไป น้ำตาลทรายนิดหน่อย คนอร์นิดหน่อยนะคะ ซีอิ๊วขาวก็นิดหน่อยค่ะ ฝาเขียวนะคะนิดหน่อยเหมือนกันค่ะ ใส่ถั่วงอกลงไปเลยนะคะ ขอน้ำน้ำสักนิดนึง ผัดถั่วงอกแล้วแต่ความชอบของเพื่อนๆเลยนะคะ ว่าจะใช้ในการผัดนานแค่ไหนเนาะกบว่า เขาโดนไฟแป๊บเดียวก็สุกแล้วนะคะเพื่อนๆก็ถือว่าพอแล้วเนาะใส่ต้นหอมลงไปเลยค่ะปิดเตา คลุกคลุกคลุก เพราะว่าเดี๋ยวแป๊บเดียวถั่วงอกเขา ก็ อ่า อันนี้นะคะใช้ได้นะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่ง ถึงแม้กบกระทะของกบถึงแม้ว่ากบปิดนะคะเขาก็ยังทำงานอยู่เนาะเพราะเขาก็ร้อน ใส่ พริกไทยลงไปเลยนะคะเยอะๆหน่อยเผ็ดๆนิดนึง ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะจัดใส่จานเสิร์ฟได้เลยค่ะ ง่ายๆเนาะ เป็นเมนูง่ายๆแล้วก็สบายท้องด้วยนะคะเพื่อนๆเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆผัดถั่วงอกหมูสับของกบนะคะ ผัดถั่วงอกเต้าหู้หมูสับค่ะกบขออภัยพูดผิดนะคะ เป็นเมนูง่ายๆนะคะเพื่อนๆสบายท้องนะคะจะทานกับข้าวก็ได้หรือไม่ทานกับข้าวก็ได้นะคะเพื่อนๆถือว่าเป็นเมนูที่ สบายๆนะคะ ไม่มีรสชาติที่ จัดสักเท่าไหร่นะคะ ถือว่าเป็นเมนูที่สุขภาพได้เหมือนกันนะคะ เพื่อนๆ เพื่อนๆท่านไหนที่ไม่ชอบใส่หมูสับนะคะ ก็ไม่ต้องใส่เนาะใส่แค่เต้าหู้กับถั่วงอกก็ถือว่าเป็นเมนูที่ดีต่อสุขภาพเลยนะคะ เพื่อนๆลดน้ำหนักได้ดีเลยนะคะโอเคค่ะเพื่อนๆกบขอบคุณมากๆนะคะ ที่รับชมคลิปวิดีโอของกบนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกเม้นต์ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ เพื่อนๆขอบคุณที่เป็นเพื่อนกันนะคะ ขอบคุณมิตรภาพดีๆ ที่มีให้กบเสมอทุกวันทุกคลิปค่ะรักเพื่อนๆทุกคนนะคะ รักษาสุขภาพด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ จุ๊บๆไปแล้วค่ะ